Rama Movement ของเราวันนี้ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดตัวนิตยสาร at rama นิตยสารให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งก่อนที่งานเปิดตัวอย่างเป็นทางการจะเริ่มขึ้นนั้น ได้มีการนำนิตยสารไปมอบให้กับศาสตราจารย์นายแพทย์วินิตพัวประดิษฐ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนละค่ะ งานนี้นอกจากจะมีการแจกนิตยสารไปอ่านกันที่บ้านแล้ว เราก็ยังมีการแจกเสื้อเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นิตยสารอีกด้วยล่ะค่ะ
ค่ะก็วัตถุประสงค์ที่จัดทำหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ กับชาวรามาธิบดีกับประชาชนหรือว่าคนไข้ที่มารับการรักษาที่นี่หรือคนประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ เพราะในหนังสือเนี่ยเราจะมีคอลัมน์เพื่อสุขภาพมากมายหลายอย่าง เป็นคอลัมน์ที่เป็นโรคที่น่าสนใจแล้วก็น่ารู้หาอ่านได้ไม่ยากอ่านได้เข้าใจง่าย แล้วก็มีตัวรูปเล่มที่น่าสนใจ พร้อมกับว่าเรามีคอลัมน์อีกหลายอย่างมากมาย ที่ไม่ใช่เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เช่นคอลัมน์เหมือน One Day Off การไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เพื่อสุขภาพทำยังไง หรือว่าคอลัมน์ Variety Corner ที่เป็นคอลัมน์ต่างๆเนี่ยสนใจ แล้วก็คอลัมน์เรื่องธรรมะอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อช่วยในเรื่องจิตใจ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับรามาธิบดีในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องการศึกษา เรื่องราวของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็เรื่องเอ่อ อัปเดตข่าวสารต่างๆ activity ต่างๆ ในรามาธิบดีนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเราสามารถหาอ่านได้ในเว็บไซต์ของอินทราเน็ตของโรงพยาบาลรามาเอง หรือว่าเราก็จะมีฉบับที่เราแจก คือเราจะพิมพ์ออกมาแจกประชาชนคนทั่วไปด้วยอะค่ะ
หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะหานักศึกษานี่ได้ยังไงนะฮะ ก็สามารถไป pick up ได้จากที่สถานที่ต่าง ๆ ในโรงพยาบาลรามานะครับ เราแจกฟรีสำหรับผู้มาใช้บริการของโรงพยาบาลนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจจะเป็นสมาชิกระยะยาวนะครับ เราก็สามารถสมัครสมาชิกได้ครับ ที่มูลนิธิรามาธิบดีนะฮะ โดยที่เจาะจงว่าเป็นส่วนของ magazine Rama at Rama นะครับ อันนี้เราก็จะพิมพ์ทุกสองเดือนนะฮะ ค่าสมาชิกประมาณ หกร้อย บาทต่อปีครับ แล้วจะส่งถึงบ้านนะฮะ
ก็มันเป็นนิตยสารเปิดตัวใหม่นะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านออลองอ่านดูนะคะ ถ้าใครชอบแล้วก็อยากสนับสนุนเราแล้วก็ยินดีนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นนิตยสารออกใหม่ ถ้าทุกคนชอบเราถึงจะได้ผลิตต่อๆไปนะคะ ถ้าทุกท่านเห็นว่ามันมีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์ก็อยากจะให้ช่วยสนับสนุนกันด้วยค่ะ
ครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนการทำนิตยสารดีๆแบบนี้ ก็สามารถร่วมบริจาคได้ที่มูลนิธิรามาธิบดี ชื่อกองทุน มูลนิธิรามาธิบดี สนับสนุนการจัดทำนิตยสารสุขภาพ at rama หรือจะดาวน์โหลดมาอ่านกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลา ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช แอท rama ก็ได้นะคะ ส่วนครั้งหน้า Rama Movement ของเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมกิจกรรมอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันได้ในรายการพบหมอรามาค่ะ